สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ผมมาชมกับเครื่องผสมอาหารสัตว์แบบข้นนะครับ หรือว่าเครื่องผสมปุ๋ย นะครับผมก็จะสามารถที่จะนำไปคลุกเคล้าได้เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เรามีขนาดหลายขนาดนะครับผมมีขนาด ห้าสิบ โลนะครับผม หนึ่งร้อย โล สองร้อย โล สามร้อย โล สี่ร้อย โล ห้าร้อย โล จนถึง หนึ่ง ตัน สอง ตันนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องที่สามารถใช้ในครัวเรือนได้นะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญคือใช้ไฟบ้านได้นะครับผมในขนาดมอเตอร์สามแรงม้านะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับผมมีหลากหลายไซส์นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปชมคลิปการทำงานนะครับผมว่าเครื่องนี้ใช้งานแบบไหนนะครับผมและก็จะใช้งานได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวรอชมผลงานเราได้เลยครับผม